โอ้ โห ช่อนใหญ่ครับผม เอาเฮ้ยมี action อ้าวโถ อ่ะจริงเลยเลยไอ้ยะอ่ะจริงเลยเลยอู้เอา มาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห เละอีกแล้วครับ มีคนดูเบ็ดผมไปหรือเปล่า เบ็ดผมหายอีกแล้วพี่น้อง เอาโอ้โหอยู่นี่ครับ โอ้ยผมก็ว่าอยู่ ว่าเบ็ดหายไปไหน นี่ เอาอีกแล้วปลาไหลหรือเปล่าเนี่ย จุงกระแม่บอกคุณเนี่ยครับผมสวัสดี FC พี่น้องทุกคนครับวันนี้พามาปักเบ็ดอีกแล้วไม้ใกล้บ้านครับผมใกล้สุดๆเลยครับห่างกันยังไม่ถึง500 เมตรครับผม ฝนตกแล้วมีน้ำเต็มท้องทุ่งท้องนาใส่ตรงไหนก็ได้พี่น้องหมายนี้เป็นหมายใหม่ทั้งหมดเลยครับน้ำใหม่น้ำไม่เคยมีสักนิดเดียวนะครับผมสังเกตจากกอข้าวเห็นไหมหว่านมา2 เดือนสูงที่นี่ นะครับผม มันแล้งนะครับมันแล้งแบบแล้งมากๆแล้งมา3 เดือนเนี่ยฝนเพิ่งมาได้วัน 2-3 วันนี้ครับผมน้ำใหม่มาดูว่าจะเป็นยังไงครับผมมาก็เหยื่อไส้เดือนนะครับผมเหยื่อเขียนมือว่า7-8 ตัวแต่เราจะใส่ไว้ตอนคืนนะครับตอนคืนเขาไม่ใส่ มายามแน่นอนนะครับผมว่ามันอยู่ใกล้บ้านกันนี่เองครับ ฝนจะตกแล้วฟ้าร้องฮึมๆนะครับผมอยู่ฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะ เดี๋ยวต้องรีบใส่ครับผมไปดูครับ แสดงการใส่เบ็ดเวลาได้แหวกหญ้าได้ อะไรแบบเนี้ย มันดีมากเลยพี่น้องผมชอบมากเลย โอ้ลืมไปอันนี้ เมื่อเช้าที่เชือกขาดครับ ลืมเอาออกครับผม เอาเบ็ดมาประมาณ20 คันครับ20 บวกลืมนับครับผมรีบเกิน ลูกสาวเผลอได้รีบมาเลยครับขุดเหยื่อไว้เห็นทำท่าฝนจะตกก็รีบขุดเหยื่อครับ ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนดวงเบ็ดเลยครับผม มัวทำงานบ้านอยู่ เอ้ย ซักผ้าล้างจานล้างขวดนม เล่นกับลูกหมดเวลาพอดีครับ เอาละโอเค มันหมาเด้อปูญาเด้อขออนุญาตมาใส่เบ็ดนะครับเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ให้ลูกหลานหากินมันหมาเด้อ เอาละ เหยื่อไส้เดือนครับ คันสุดท้ายแล้วครับผม เดี๋ยวมาเจอกันตอนกลางคืนนะครับผม ขออนุญาตกลับบ้านไปป้อนลูกสาว ป้อนข้าวก่อน ป้อนข้าวลูกสาวก่อนครับ โอ้ย มันหมานเด้อ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันตอนดึกครับผม สวัสดีตอนดึกครับผม เราไปดูเบ็ดกันครับ บรรยากาศลมเย็นพัดสบายพี่น้อง โอ้โห ว่าจะมีปลากินเบ็ดบ่ วันจรัญไทยบ้านชาแนล ไปใส่เบ็ดอีกที่หนึ่ง โอ้โห บอกได้หกเจ็ดตัว มีตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย แม่ ยังหมานนะพี่น้อง อันนี้เนมซิ่งครับผม นี่ล่ะ นี่ อ้าว หมดครับผม เหยื่อหมด เหยื่อหมด นี่เดี๋ยว อันนี้ผมว่าผมจะใส่เหยื่อเขียดทิ้งไว้นะ เอ้ย มีกบรองด้วย อี โอ้ เชือกลอยมานี่ครับ อ่ะ โอเค เปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดครับ อ่ะ โอเคครับผม ได้ยินเสียงตีครับ เดินหามาหลายคันแล้ว หาไม่เจอพี่น้อง หาไม่เจอ ซ้ายมือนี่ก็ปกตินะ โอ้โห ป๊าด โอ้โห ช่อนใหญ่ครับผม โอ้ ดูดึงเบ็ด โอ้โห โอ้ นี่มั้งเสียงตีนี่ โอ้ โอ้โห ขอมีกันครับ โอ้โห เบ็ดโง่เลย โอ้ย ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ โอ้โห ไม่อ้วนตึ๊บเลยน้อง โอ้ ใหญ่เบ้อละกักเลยครับ ป๊าด ดูยาวครับ ดูความยาว โอ้ย สุดยอด แจ่มๆ พี่น้อง ผมก็ว่าอยู่นะ เสียงเอก อันนี้อยู่ไหน ได้ยินเสียงตีตุ่มตุ่มตุ่ม ก็ค่อยเดินหามาเรื่อยๆ ครับ โอ้ย เบ็ดโค้งเลย นี่จะใส่เบ็ดเหยื่อเขียดนี่ว่างู <laughs> นี่ใส่เหยื่อไส้เดือน โอ้ สุดจัดครับผม เดี๋ยวเอาปลาใส่แป๊บนึง เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวให้ดูครับ ดูครับ นี่ โคตรใหญ่เลยพี่น้อง บึ้มบั้มเลยครับ สุดยอด โอ้ โอเคครับผม เอาใส่ถุงครับ มันหมานครับ โอ้โห โอ้ หาตั้งนานครับ นี่ เสียงจิ้งหรีดครับ โอ๊ะ ไม่ทัน โอ้โห ได้ครับผม นี่ ขออภัยกล้องมองไม่เห็นนี่ครับ เหยื่อชั้นดี นี่ เอาไว้เป็นสเปรย์แทนเขียดครับ เขียดไม่พอ เอ้ย หาตั้งนาน กว่าจะเจอแต่ละตัวครับ เออ กัดนิ้ว โอ้ย โคตรเจ็บเลย โอ้ย กัดนิ้วเจ็บมากเลยพี่น้อง โอ้ย หาต่อครับ ค่อยๆ เดิน เดินหาจิ้งหรีดด้วย เผื่อเจอเขียดด้วย แต่ว่าเขียดมัน หญ้ามันรกแบบนี้ มันหายากนะ ว่าจะเดินไปมันกระโดดลงคันนาละ ได้แต่จิ้งหรีดนี่แหละ แต่นานๆ จะเจอทีนึง มันต้องแบบคันนาเตียนๆ นะ คันนี้ เอ้า แล้วทำไมเชือกเป็นงั้นน่ะ เอ้า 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 เฮ้ย เฮ้ย มีแอคชั่น อ้าวโถ อะจริงเลยเลย อายายา อะจริงเลยเลย อู้ อู้ ปลาอะไร ปลาอะไร ขอดึงก่อนครับ โอ้ย ปลาอะไรครับ อี เอ้ย ช่อนน่ะ ใหญ่แต่หัว <laughs> เอา ใส่ตำน้ำพริกพี่น้อง โอ้ ฝนเพิ่งตกไปวันสองวันนี่เอง ปลาไม่มีอะไรกิน ใหญ่แต่หัว <laughs> อ่ะ ใส่เป็นเหยื่อเขียดแทนครับผม นี่แต้มที่สอง ใส่ถุงแล้ว อื้อ มันหมาน ไปต่อครับ เดินช้าๆ เหมือนจะได้ยินเสียงปลาตีนะ แต่ว่าก็แยกไม่ออกเลย อันไหนปลาตี อันไหนน้ำไหล นอกจากได้ยินชัดๆ นะครับผม ถ้าตัวเมียแบบนี้ผมไม่เอานะ ผมไม่ชอบ เนี่ยตัวเมีย ไม่มีปีก ปล่อยเขาขยายพันธุ์ไป เอาเฉพาะตัวผู้ครับ เอาเฉพาะตัวผู้ หมานสองแต้มนะครับ แม่ อันนี้ล่ะ โอ้ อันนี้ไม่กินครับผม เหยื่อหมด จะเป็นเหยื่อแป๊บนึงครับ อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็ออกมาจากตรงนู้นแล้วมาหาจับจิ้งหรีดนะครับผม ได้มันเกือบ10ตัวแล้วนะครับเอาไว้เป็นเหยื่อพรุ่งนี้นะครับผมส่วนเบ็ดก็ใส่เป็น เติมเหยื่อมาแล้วนะครับผมมีทั้งเหยื่อไส้เดือนแล้วก็เหยื่อ เขียดแล้วก็เหยื่อจิ้งหรีดนะครับผม รอดูพรุ่งนี้นะครับว่าจะหมานบ่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันพรุ่งนี้เช้าส่วนตอนนี้เหลือเวลาอีก10-20 นาทีขอเดินจับจิ้งหรีดก่อนไปเจอกันตอนเช้าครับผมไป สวัสดีตอนเช้าครับมากรูปตอนเช้านะครับผมเมื่อคืนได้2แต้มนะครับไซส์ใหญ่แต้มหนึ่ง แล้วก็ไซส์ใหญ่ตัวหัวอีกแต้มหนึ่งนะครับผม ไป อ๋อ ผมก็นึกว่าเสียงอะไรเสียงน้ำไหลโอ้ตกใจหมดเลย ไปดูนะครับผม โอ้ เช้านี้เช้าแล้วนะครับ โอ้ยอากาศดีครับผม วันนี้ออกหนาวๆโอ้ น้ำท่วมเพิ่มครับ น้ำเพิ่มเยอะกว่าเดิม นิมซิ่งอันนี้ หมดครับผม คำมากู้ นิมซิ่งนิมซิ่ง ไม่ได้ก้มนะพี่น้อง น้ำเพิ่มครับ น้ำมันไหลมาแล้วเขาเริ่มปิดน้ำไง อ่ะไม่เป็นไร ค่อยมากู้ครับ ขอดูก่อน มันมี action ไหม โอ้เบ็ดตรงเท่ เหยื่อเขียดไม่ทำงานเลยบ่ ไม่เหยื่อเขียดไม่ทำงานเลยครับ อ้าวหนิมซิ่งครับ สลาบตรับอาย โอ้นี่เหยื่อหมด หมดแต่เหยื่อแต่ปลาไม่มี อ่ะโอเค กูตามหลัง ปิดเลยครับ ปิดเลย กินเหยื่อ นี่ขึ้นมาบนกอข้าวอี จระมา <laughs> ขึ้นอย่างงี้ อดกินครับ ขึ้นบนกอข้าว เนี่ยดู หว่านมา3 เดือนครับ สูงแค่เนี้ย สูงแค่คืบกว่าครับ น้ำเพิ่งมานะพี่น้องนี่ น้ำเพิ่งมา มาได้2-3 วันนี่เอง หลังจากนี้มาดูครับว่า น้ำจะเป็นยังไงครับ โอ้โหดูน้ำลด หวบเลย <laughs> เหยื่อลอยครับโอ้โห สลาบ อันนี้ก็ไม่กิน โอ้ เขียดลอยอีกต่างหาก ไม่กินทั้งคู่เลยครับนี่ คือในช่อนใหญ่ต้องผมชอบตรงน้ำไหลอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับคิดว่าปลามันชอบมาอยู่ใกล้ๆหากินพวกปลาเล็กนะ ได้ช่อนใหญ่มาตัวหนึ่ง โอเคครับลุ้นต่อครับ <coughs> ลุ้นต่อลุ้นต่อ ตรงนี้ใส่ไว้คันหนึ่ง คันที่สองคันนี่แหละเนี่ยตรงนี้ น่าจะคันหนึ่งมั้ง ใส่กระจายไปทั่วครับกระจายความเสี่ยงกระจายความหมาน นะครับผม เพราะน้ำใหม่มันเดาใจยากครับตรงไหนไม่มีมันไม่มีเสียงปลาตีครับ แล้วผมใส่เนี่ยชอบผมไม่ชอบใส่แบบตรงลึกๆแบบนี้นะ ผมชอบใส่ตรงตื้นๆนะครับแต่ต้องไม่ตื้นมากเพราะว่าถ้าตื้นมากเดี๋ยวปูกิน นะครับเอ้าแล้วเบ็ดผมหายไปไหนวะ ผมใส่แถวนี้นะ มันเบ็ดหายทุกคน เอ้า มาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห เละอีกแล้วครับเหมือนคลิปที่แล้วเลย มากินตอนไหนเนี่ยตอนคืนมาไม่เห็นกินเลยครับ กินแค่2ตัวเอง โอ้ยนี่เหยื่อเขียดครับผมโอ้มาได้ลุ้นช่วงท้ายครับผม โอ้ย เบ็ดไม่ขยับด้วยพี่น้อง โอ้ ยาก โอ้ยอยู่ไม่นอนี่ กลัวจะหลุดครับ น่าจะกินช่วงตีหนึ่งตีสองมั้งนี่ ไหนวะไหนเบ็ดในตัวปลา เอ้าไม่เห็นครับโอ้หลุดครับพี่น้องโอ้ดู พันเละเลยครับ โอ้หลุด ป๊าด โอ้ดูพันครับพี่น้อง โอ้โห ดูครับ ดูสภาพ เละตุ่มเปะพี่น้องโอ้โห เซ็งเลยครับ <laughs> เสียดาย โอ้เละเลย โอ้น่าจะกินช่วงอาจจะกินช่วงตีหนึ่งตีสองเนี่ยครับ คาดเดาไม่ได้เนาะน้ำใหม่น้ำมาแบบเมื่อวานสองวันนี่เองน้ำมันแห้งหมดเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมีปลามันก็เลยใส่กระจายไว้ครับ วิ่งละคัน2คัน3คัน ใส่ถึงนู่นเลยนะผมเบ็ด20กว่าคัน อ่ะโอเคพี่น้องถือว่า พอได้ลุ้น น้ำเบ็ดหลุดเนี่ย ปลาหลุดเนี่ย ปีนี้ผมโดนบ่อยๆครับบ่อยมากเลย เบ็ดก็เบ็ดใหม่ๆอยู่นะ มันจะขึ้นสนิมเร็วแท้มันจะหมดคมไวแท้ ตรงนี้คันหนึ่งนะ เมื่อคืนใส่ตรงนี้ ก็ย้ายมา ตรงนี้ครับตอนนั้นปูมันกิน มีคนดูเบ็ดผมไปหรือเปล่า เบ็ดผมหายอีกแล้วพี่น้อง เอ้า ใส่ตรงไหนวะ ทำไมหาเบ็ดไม่เจอ หายไปไหนวะ เอ้าโอ้โหอยู่นี่ครับ โอ้ยผมก็ว่าอยู่ ว่าเบ็ดหายไปไหน นี่ เอาอีกแล้วปลาไหลหรือเปล่าเนี่ย โอ้หายไปไหน หากันเบ็ดแทบไม่เจอครับ โอ้ยไอ้นี่ตรงนี้ดินเหนียวนะ โอ้ยอยู่ไม่น้อยนี่ เดี๋ยวเขียดครับ โอ้ย โอ้โห อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้หลุดแล้วพี่น้อง หลุดอีกแล้วครับ2คัน ติดติดกันเลย เสร็จแล้วก็ล้างเบ็ดครับ อ่ะโอเคพี่น้องก็ได้มาเมื่อคืน2แต้มนะครับผม เช้านี้หลุด2คัน 2-3 คันนั่นแหละที่คันหนึ่งผม มันไม่แน่ใจว่าหลุดไปมันพันนิดเดียวนะครับผมก็ตีไป2คันนะครับน่าจะกินเมื่อคืนช่วงดึกๆนะครับผม ดิ้นจนนั่นนี่นะฮะเสียดายไม่อยู่ครับ เบ็ดใหม่แท้ๆ <laughs> ไม่รู้ปลาเล็กปลาใหญ่พี่น้องเอาจนเบ็ดจมเลยก็ไม่เป็นไรนะครับผมไหนๆก็อันนี้แล้วก็ถือว่าเป็นรสชาติของการหากินเนาะมีหลุดบ้างได้บ้าง หลุดแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมนะฮะ ก็ถือว่าหมานอยู่ได้มา2แต้มแต้มใหญ่แต้มหนึ่งนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืม อันนี้นะฮะผมกดกระดิ่งนะครับผมถ้าเป็น YouTube นะครับผมมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปใส่ตรงไหนก็อย่าลืมกดติดตามครับผม เนี่ยคงจะเปลี่ยนหมายไปเรื่อยๆเพราะว่าน้ำมันเต็มครับผมน้ำมันเยอะ หาที่ใส่ง่ายแต่ว่าปลาจะมีหรือไม่มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมไปได้มา2แต้มหมานอยู่ ไปครับสวัสดีครับ